ข้อ3มันมาเป็นสภาพนี้1 3 5 7 9 11โอเค ข้อ3มันคล้ายๆกับข้อ1ข้อ2เลย เดี๋ยวลองพยายามทำดูนะอาจจะออกก็ได้ในข้อ3นะ ถ้าออกในข้อ3เผื่อเราได้ไอเดียย้อนกลับไปทำข้อ1นะครับ ข้อ3เนี่ยมันเป็น2ตัวผสมกัน มันคือส่วนที่เป็นเลขคณิต ก็เป็น1 3 5 7 9 11แน่นอน แล้วก็ส่วนที่เป็นเลขาคณิต ก็คือ1คือ3ยกกำลัง0 3กำลัง1 3กำลัง2 3กำลัง3 3กำลัง4และ3กำลัง5ถูกไหม นะฮะ เพราะนั้นมันคือลำดับเลขคณิตคูณกับลำดับเลขาคณิตไม่ได้หาร ทีนี้ไอสภาพการคูณเนี่ยเมื่อกี้เรามีตัวอย่าง ก็คืออันนี้ นี่ลบไป นี่ตัวอย่าง ไหนวะ เดี๋ยวนะไม่มีดีกว่าตัวอย่างเป็นแบบหาร ไม่เป็นไรหรอกแต่พี่คิดว่ามันคงต้องทำอะไรอย่างเงี้ย โอเค งั้นเราทำต่อ อ๋อ ถ้าเราดึงตัวร่วม ดึง3ออก นะฮะ ดึง3ออก หรือพูดง่ายๆคือเอา3ไปหารทุกตัว เช่น Sn น่ะ แต่เดิมเนี้ย มันเท่ากับ1คูณ1บวก3คูณ3ยกกำลัง1บวก5คูณ3ยกกำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึง11คูณ3ยกกำลัง เท่าไหร่5นะครับ ถ้าพี่มั่วๆนะพี่หาร3ตลอดนะ สิ่งที่ได้คือพี่ก็ต้องหาร3ทุกตัว
อือฮึ
พี่ก็จะได้ข้างหน้าเป็น1ส่วน3นะครับ บวกข้างหลังเป็น3เฉยๆนะฮะ บวกตัวถัดไปคือ5คูณ3ยกกำลัง1บวกไปเรื่อยๆจนถึง11คูณ3ยกกำลัง4นะครับ แล้วขั้นต่อไปเราต้องเอามาบวกหรือเอามาลบกันเนาะ ถ้าเกิดพี่บอกว่าพี่เอามาลบ อันนี้คือเรา จะใช้ความพยายามของเราไปเรื่อยๆนะ พี่บอกว่าพี่เอามาลบ พี่ก็จะได้ Sn ลบ Sn ส่วน3นะครับข้างซ้ายพี่จะได้2เท่าของ Sn ส่วน3นะครับ พี่จะมาลบแล้วนะ อ๋อพี่ลืมเขียน Sn ใช่ป่ะ ไม่เป็นไรหรอก พี่ลบบรรทัดบนทิ้งก็แล้วกัน ให้บรรทัดบนเป็น Sn อย่างนี้ ทีนี้พี่ก็มาลบกัน แต่ว่าเวลาลบอ่ะเราต้องลบแบบเหลื่อมๆเราต้องลบแบบเหลื่อมๆนะฮะต้องลบแบบเหลื่อมๆ หรือไม่ต้องลบแบบเหลื่อมๆก็ได้นี่หว่า ก็ลบไปเลย ไหมอ่ะลองดูก่อนนะ ตัวแรกพี่ได้2ส่วน3ตัวต่อไป <coughs> พี่จะได้ตัวร่วมดึง3ออกมานะฮะ แล้วก็ 3อ๋อข้างในเหลือ2ดิ ตัวต่อไปพี่จะได้ตัวร่วม ดึง3ออกมาอีก ข้างล่างเหลือ5ข้างบนคือ3 5 15ข้างในเหลือ10ตัวสุดท้ายพี่ได้ตัวร่วมดึง3ออกมา จริงๆแล้วอ่ะ เราต้องดึงเป็น3กำลัง0 3กำลัง1 3กำลัง4 3 13ลบ11 33ลบ11จะเหลือ22ก็ยังงงๆอยู่นะมองไม่ออก แต่คิดว่ามันต้องทำอะไรคล้ายๆอย่างนี้ละเธอ เนาะ มองไม่ออก อ่ะไหนดูข้อสุดท้ายดิเป็นเศษส่วน ดูดิจะได้ไหม เศษส่วน เศษเป็นลำดับเลขคณิต ส่วนเป็นลำดับเลขาคณิตชัดเจน นะฮะ ไอ้อย่างเงี้ยใช้วิธีที่2ชัดๆเลย วิธีที่2ก็คืออันนี้ คืออันนี้ พยายาม ทำให้เป็น2ตัวลบกัน นะครับ พยายามทำให้เป็น2ตัวลบกัน1 2 3 4 5 6โอเค ตัวแรกก็คือ1ตัวที่2ก็คือ เดี๋ยวนะ2กำลัง0ได้1ถูก ตัวที่2ก็คือ1เหมือนกัน ตัวที่3ก็คือ3ส่วน4ตัวที่4ก็คือ4ส่วน8 ตัว ถัดไปไม่รู้อะไรแต่ตัวสุดท้ายคือ6ส่วน32ตัวถัดไปก็ต้องเป็น5 5ส่วน16 6ส่วน32อ๋อมันมีแค่นี้มีแค่นี้ตัวโอเคจบละ โอเค2ส่วน2 1ส่วน1อือฮึ ทีนี้เราทำยังไงกับไอ้ตัวนี้ดี ให้มันเป็นสภาพ2ตัวลบกัน นี่คือ1คูณ1แน่เลยนี่คือ2คูณ1นี่คือ2คูณ2อันนี้คือ2คูณ4อันนี้คือ2คูณ8ละมั้ง2คูณ16อ่าฮะ หรือเราจะพิจารณาแค่นี้กรอบสีม่วงพอ พิจารณาแค่กรอบสีม่วงพอ เพราะว่าตัวหน้า2ตัวเป็น1กับ1นะครับ ถ้าเราดูแค่กรอบสีม่วงปุ๊บ3ส่วน4 4ส่วน8 5ส่วน16อ่าฮะ4 5 6เห็นแล้ว3ส่วน4คือ4ส่วน4ลบ1ส่วน4อือฮึ4ส่วน8ก็คือ8ส่วน8ลบ4ส่วน8อย่างนี้เหรอ16ส่วน16ลบ11ส่วน16 32ส่วน32ลบ 26ใช่ป่ะไม่ใช่ ใช่26ส่วน32นี่เหรอแล้วไงต่อต้องหาทางปั้นให้2ตัวนี้มันทำอะไรกันได้ นี่ฮะ เห็นปะ ครึ่งเดียว ถ้าเกิดพี่บอกว่าไอ้นี่เป็น2ส่วน4ตัวข้างหน้า พี่จะต้องเป็น5ส่วน4ลบกันจะได้3ส่วน4ถ้าเกิดพี่บอกว่า ตัวนี้พี่จะให้เป็นครึ่งเดียว4ส่วน8ตัวข้างหลัง จะได้เป็น0ว่ะ ถ้าตรงนี้เราได้เป็น0ตัวข้างหลัง ก็จะได้เป็น5ส่วน16ติดลบด้วย เพราะนั้นตรงนี้ต้องเป็น32 ไม่เห็นจะออกเลย <laughs> นะใช่ป่ะเนี่ยพยายามที่จะใช้ความรู้ที่มี ไปทำไม่เห็นจะออกเลย หรือว่ามันลบตรงๆไม่ได้ต้องลบเหลื่อมๆ ต้องลบเหลื่อมๆ
เอาไปทำเลย
ทำยังไงให้ได้3/4ทำยังไงให้ได้4/8ทำไงให้ได้5/16ถ้าหายนี่เจอก็ทำได้ ข้างหน้าเนี่ยไม่มีปัญหามันคือ1บวก1อยู่แล้ว มีปัญหาตัวหลัง ทำไงให้ได้3/4ต้องมีวิธีคิดแน่ๆฮะ ถ้าจะให้มานั่งปั้นเลขอย่างนี้โดยที่ไม่มีหลักการเนี่ยพี่ว่ามันยากไป มันต้องมีหลักการ แบบที่1กับแบบที่2แต่ตอนนี้ไอ้หลักการที่เราดูจากตัวอย่างเมื่อกี้มันไม่พออ่ะมันใช้กับโจทย์พวกนี้ไม่ได้เลยสักข้อ ใช่ปะ
เอาไว้ก่อนแล้วก็ไปทำไป ดูก็ได้ เดี๋ยวได้มาแล้วเดี๋ยวส่งให้ทีหนึ่งก็ได้
ได้มันขัดใจมากเลยนะ <laughs> ฝากไปเรียนหน่อยนะ ถึงเรียนไม่เข้าใจฝากจดมานะเดี๋ยวอธิบายให้ เนี่ยมันต้องมีวิธีคิดเนี่ยมันเอามาลบ แต่ก่อนคิดมันหาร2ก่อน ทีนี้เราไม่มีทางรู้เลยว่า ทำไมถึงต้องหาร2ก่อน ใช้เวลาเยอะมาก จริงๆพวกนี้มิวมิวส่งมาให้พี่ดูระหว่างสัปดาห์ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่ไป หามาเบื้องต้น ถ้าพี่หาไม่ได้พี่ได้พิมพ์ตอบกลับไปว่าน้องเอาชีทเพื่อนมาเดี๋ยวนี้ โอเคไหมถ้าพี่หาได้พี่ก็สอนเลยอันนี้คือแบบพี่มานั่งงมไงว่าแบบมันคืออะไรวะ วิธีการพอรู้แต่ว่าพอเอาเข้าจริงทำไม่ได้ของโรงเรียนเรายิ่งประหลาดประหลาดอยู่ด้วยนะ มันไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ย แต่โอเคไอ้เรื่องนี้ของชาวบ้านก็ประหลาดเหมือนกันว่าอยู่ๆเอา2ไปหารเนี่ยมาได้ยังไงใช่ไหมล่ะ ไม่ค่อยออกอะครับ เพราะเนี่ยมันมีแค่2หน้าเอง แต่ก็ควรทำให้ได้นะก็คือหลักการแล้วต้องแยกเป็น2ตัวเดี๋ยวมาลบกันอะไรเงี้ย คือเธอจะทำอะไร Open Durian ใช่ปะ
อืม
ครั้งที่แล้วเราถึงข้อไหนอะปี55ข้อ16อ๋อ ต่อไปข้อ17ข้อนี้ไม่ยาก เป็นเรื่องแมทริกซ์ เห็นไหม หา determinant ยังจำได้อยู่เปล่า <laughs> หายใจ ยาวและดัง คือ